หล่อละมุนไมค์พิรัชต์ลุคนี้เหมือนมากหัวหน้าฮงสาขาเมืองไทย ไมค์พิรัชต์มากับลุคสุดชิลคบเป็นหัวหน้าฮงสาขาเมืองไทย ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงกำลังโดนใจสาวๆอย่างหนักหน่วงอยู่ในตอนนี้กับตัวละครหัวหน้าฮงในซีรีส์โฮมทาวน์ชาชาชาที่รับบทโดยพระเอกคิมซอนโฮด้วยบุคลิกของตัวละครที่ดูเท่และอบอุ่นคอยดูแลห่วงใยสารทุกข์สุขดิบของคนในหมู่บ้านจนเป็นที่ประทับใจหัวหน้าฮงจึงกลายเป็นผู้ชายที่ถูกใจของหลายๆคนเพราะเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากใน IG ของพระเอกไมค์พิรัชต์จึงขอเกาะกระแสเบาๆด้วยการโคฟเป็นหัวหน้าฮงสาขาเมืองไทยมาเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและลีลาการโพสท่าซึ่งเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า minimal style หัวหน้าฮงชาชาชาเห็นแบบนี้แล้วทำให้เกิดคำถามเดียวกันว่าไม่เป๊ะตรงไหนเอาปากกามาวงสุดๆไปเลยเพราะเหมือนทุกตรงจริงๆแฟนคลับแห่กดไลค์กันรัวๆอีกด้วยขอขอบคุณภาพซอนโฮ_คิมไมค์พิรัชต์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ